ไม่ถึงสองโล
มันไม่ต้อง
กลับอาบน้ำที่บ้านยังได้เลย
ที่นี่มันไกลเกิน
ก็มีมีรอบนี้แหละครับที่ไกล กับรอบต่อไปที่ลำไมาศเรื่อยๆครับลำไมาศเราจะได้เรื่อยๆอยู่ อ่ะครับสวัสดีครับวันนี้พวกเราก็มาเยี่ยมทีมงาน เสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ มากับพักเที่ยงพอดีเนาะนี่ฮะจอดกันเป็นแถวระแนวครับเนาะ ใครบอกว่ารถเราไม่แรงครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าแรงขนาดไหนครับทีมงานเนาะนี่ฮะ พักเที่ยงครับ เหนื่อยปะ เอาไปไหน อ่ะ มีอะไรขาดก็บอกเด้อผู้จัดการก็สั่งแต่โครงไก่ไม่รู้จะเอาอะไรมาให้
เอาบอกว่ากับข้าวเนื้อพิจารณาเอง
เอา เขียนหน่อยนะพี่จะตรัสรู้เอง
ไม่ต้องบอกนะนั่นจะบอกคน
เอา
สมอง
เวลามึงเอาน้ำปลามึงสั่งแต่น้ำปลาที่เดิมๆอ่ะ ปลาร้าน้ำปลานั่นแหละ
เอาก็มันหมด
ฮะ
ก็มันหมด
ชรสเนี่ยหมดเยอะแกแบงค์ใส่เยอะป่ะฮะแบงค์ วันนึงจอดกินกี่ยังส้มตำเนาะมันเทชรสเป็นช้อนอ่ะพี่โอ้โหตายหาแล้วเมียกูไม่กล้าใส่ขนาดนี้เลย <laughs> นี่บอกกับข้าวแค่นี้นะ
ครับ นี่ อาบีใส่ทีละห้าบาท
โอ้หาบี้นะ สองห้าบาทเทเดียวเลย
ใส่มากอร่อยมากเนาะ
<laughs>
ใส่น้อยอร่อยน้อย
ใส่หลายแสบหลายนะฮะเนี่ยทีมงานครับ สายฮาครับผมโอ้โหแกงหน่อไม้เสียเกมร้อยล้าน เสียนอเกมน้อยร้อยท่า
ไอ้ไม่ให้หรอกพี่มีก็มีกับข้าวเหลือให้นี่
ใช่ไหม
หมดแล้ว
หมดใช่ไหมตังก็หมดด้วย <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้พี่พี่ปัชชี่มาเด้อเป๊ปซี่มาพรุ่งนี้เด้อเดี๋ยวกับข้าวมาด้วย แล้วก็
ข้าวเลย
วันนี้โทรถามพี่เสบด้วยครับมาเบิกขึ้นได้หรือยังครับ นะ
ปลาร้าครับปลาร้าหมด
ปลาร้าหมดเออ
ปลาร้าสับเอาเอาเอาถุงละห้าบาทเข้ามาโอ้ยคนเก้าคน
แพ็คหนึ่งแล้ว
เฮ้ยถุงใหญ่มาตัวพี่
ถุงน้อย
เอามาแล้วถุงใหญ่ด้วย
ถุงใหญ่ตัว
ไม่ใหญ่นะยังไม่ใหญ่
อีพี่เราบอกว่าใหญ่มึงว่าไม่ใหญ่ได้ไง
ไม่ใหญ่หรอก
อ้าวไอ้นี่มึงเอาอีกแล้วมึงนะ
นั่นน่ะ
<laughs>
อืม
อืม
เริ่มทีมงาน
อย่าอย่าไปต่อเด้ออย่าไปต่อเดี๋ยวเขารู้
โอ้นี่ไอ้นี่ใส่อะไรขาไก่ สุดยอดว่ะพวกนี้รู้จักหากินเลย ทีมงานของเราไม่มีโอ้เอียงเลยใจครับนี่ฮะ ถือว่าถูกคอกันดีครับทุกคนหันหน้าก็หากันแล้วครับเอาเลยลุยลุย พี่ก็ทำคลิปไปงั้นเลยให้ดูบรรยากาศ ของพวกเราครับ ความสมัครสมานสามัคคี ทีมงานมาจากหลายๆอำเภอครับเนี่ยฮะอำเภอเมืองอำเภอลำปลายมาศครับเชียงรายยังมีครับพี่น้อง <laughs> แม่นบอ โอ้นี่ฮะ ใครไม่รู้ครับไม่เคยรู้ประวัติอาจารย์ก้องครับมาจากเชียงรายนะครับพี่น้อง พวกเรามีอยู่เชียงรายด้วยครับ มีคนฟันเยอะฟันครบฟันไม่ครบก็มีครับพี่น้อง
คนมีหนวดก็มีครับ
มีหนวดก็มีอ่ะ หนวดบกหนวดอาจจะไม่ปิดบังอย่างอื่นก็ได้ครับผม
ผู้จัดการบอก
ผู้จัดการ <laughs> มึงพูดใส่เขาทำไม โอ้
เมื่อกี้เข้ากันอยู่เลยเนาะ
เออเนาะ
เมื่อกี้เลยเข้ากัน
ผมถ่ายที่บ้านไม่มีใครดูครับถ้าไม่ได้มาทีมงานเสี่ยสุรัตน์คุณไปทำไม่มีใครดูเลยครับผม ก็คิดถึงในผู้จัดการผมครับ โอ้เป็นตาอร่อยนะ ส้มตำหมดยังไอ้นั่นหมดยัง มะละกอโอ้โหครับยังเหลือเนาะ
ตำทุกวัน
แตงเหลือไหม
หมดแล้วหมดแล้วครับ
โอ้เดี๋ยวเอาแตงมาพรุ่งนี้แตงแล้วก็ อืม
พี่เอาตะเซาะมาด้วย
สวัสดีสุด
ตะเซาะ
แตงหวานนี่พี่ว่าบอกเอาแตงมาด้วยแต่สะมาอีก สงสัยไม่ได้ฟังภาษาไทยเมื่อกี้ พรุ่งนี้เตรียมแตงครับผม เตรียมแตงแล้วก็ปลาร้านะอาจารย์เนาะ ผู้จัดการ อืมอะไร
ยืนผิดที่เหรอ
ไม่ มัน
เราเรารู้สึกว่ายืนผิดที่เหรอ
มันมันมันเจ็บเอวไงที่มันต้องแรงวะเนี่ย เอวเอวปวดเลยมันนั่งเนาะ
ปลาเขียว
ไอ้บี้เห็นของจริงหรือของดีป่ะ
อ่ะป่าบุกี้จ่อย
ก็ว่าแต่ก่อนแต่ก่อนตบหัวลูกค้างี้แหละไอ้เหี้ยเอาเลย
เออเนี่ยฮะ
ลูกค้าอยู่ข้างในปอมเล็ก
นี่พี่ใหญ่ครับเป็นผู้จัดการ
เลยหาย
เป็นระดับผู้บริหารนะครับเนี่ยไม่ธรรมดาเลยครับ <laughs> ผู้บริหารอย่าทำตัวไม่ดีนะครับอย่าทำตัวให้เป็นเยี่ยงอย่างหรือทำตัวไม่ดีลูกน้องจะไม่กลัวครับผู้บริหาร <laughs> เห็นบี ผู้บริหารต้องทำตัวดีๆหน่อย ทำตัวอย่าเนาะให้เขานับถือครับผม
มองมาเยอะหมด
จานนุลาวิน
โอ้ครับทีมงานเรากินหอยกินหอยแรงดี อืม อะไรไหม
ของเราพี่เลิศนะ
มันเผ็ด
อร่อยครับ
ของพี่เลิศ วันนี้ถ้าผมไม่มาวันนี้พรุ่งนี้กินเห็ดเออกินอะไรนะ ถ้าไม่เห็ดกับหน่อไม้
ครับ
อยู่ใกล้ป่าจะกลัวอะไรครับพี่น้อง
ครับ
หน่อไม้เลยเยอะเลย
ไม่เยอะป่ะใครไปหา
ผมไปตัดมา
เออพอตัดมาให้พี่หน่อยวะพี่เอาไปกินที่บ้านพี่อยากกินป่ะ
แต่มันยังน้อยอยู่
อ๋อหน่อไม้ป่าใช่ไหม
สูงเท่านี้เอง ครับผม
ตัดมาจากไหน
นู่นฝั่งนู่น
มันกล้าไปนะ
แดงไปกูได้
โอ
ผู้จัดการผมสัมปทานไว้หมดแล้ว
้ <laughs> ภูเขาช่องโอบกนี่ของพี่เลิศใช่ไหม อ่ะ
เดินขอหมดแล้ว
ก็ น่าจะเป็นหน้างานที่ไกลที่สุดสำหรับพวกเราครับต่อไปคงไม่ได้มาไกลขนาดนี้พี่น้องอันนี้ก็สู้ด้วยกันไปครับถือว่าช่วยกันไปครับ เอาให้จบ นะเราผ่านงานนี้ไปงานหน้านี่หมูหมูแน่นอนเนาะ <laughs> เดี๋ยวปีใหม่จะฆ่าหมูตัวหนึ่งพอกินกันบ่เนี่ยตัวใหญ่คนเยอะเลยเนี่ยมีแต่คนแบบสายโหด เอาหมูป่ากัดไม่ลงครับบางคนไม่มีฟันมันลำบากตรงนี้เลยพี่น้อง
เราบอกว่าผมเหี้ยมอ
ดูหน้าตาน่ากลัวเหี้ยมมากครับพอยิ้มขึ้นมาในฮาแตกครับพี่น้องความเหี้ยมละลายไปหมดเลย
เจอคนดูทั้งประเทศอ่ะ ก็สวยผมไปไหนไม่ได้
ถ้าเมาคาราโอเกะมีคนคอมเมนต์มาใต้คลิปแน่นอนพี่น้อง เพื่อ
กินข้าวอืม
ตายเมาแต่คราวเก็บใหม่ๆก็ไม่ค่อยกล้าอ้าปากครับพอได้เมานี่ลืมตัวพี่น้องเลย
ผ่าน
เออ
ตรงไหนถูกมั้ย
สาวๆนางดิ้งนี่มาใหม่ๆครับ
นี่ไงมีที่เดียว
มีแต่ประเสริฐบ่
อืม ว่าอะไรเป็น มันเป็นอะไร
อันนี้สายเป็ดอ่ะอีกนั่นเลย
ใช่ปะ
สายเป็ดสายตูเป็ด
ครับครับ อืมนี่ฮะ เรามีทีมงานเชียงรายอยู่กัน
เออเลยกล้อง
อยู่ด้วยคนหนึ่งครับเนาะ
รู้ว่าไป จันแบงค์อ่ะ
ไปได้เห็ดเก่งนี่ หรือแล้วแต่
รวมมิตรครับ คนละหน่อยคนละหน่อย
เออช่วยกันครับเนาะอยู่ด้วยกัน
ครับ
ต่อไปจะพาไปรวยครับผมเพราะวันนี้วันที่หนึ่งนะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับบ้านนะเสียรอบ่ายสาม
เราไปสามก่อน
เดี๋ยวสามมีเฮ
อ๋อผมลืมไปไม่น่าจานกล้องไว้คอหวยในต้นไปอยู่
รอลุ้นหวยเสียก่อน
เออแน่นะ ซื้อไว้เยอะครับพี่น้อง ชีวิตต้องสู้ครับลูกผู้ชายของแท้นะครับนี่ฮะ จะ เหน็ดเหนื่อยขนาดไหนครับ ยิ้มทางน้ำตาก็สู้ครับผมต้องสู้ครับ ไม่สู้ไม่ได้กลับบ้านเมียด่าครับผม คนที่มีเมียก็มีครับผมนะเนี่ยผู้ชายหุ่นหมี <laughs> โอนละโอนเงินโอนเงินเขาชื่อบัญชีเมียครับแต่ไม่เคยเห็นมีเมียตั้งทีหนึ่ง <laughs> ผมโอนขึ้นนี่มีนางสาวอ่ะฮะนางสาวบ่ เออนี่ฮะ แต่ก่อนเป็นนางครับตอนเปลี่ยนเป็นนางสาวแล้ว โอ้สุรสนี่คักสุรสแน่เนาะ ใส่จานแป้งใส่เยอะ อะไรขาดก็ช่วยกันเขียนช่วยกันคิดนะครับ
รถที่ก็ตักแค่แค่ตักที่ตัก
<laughs> พี่ตัก <laughs> อ่ะกินง่ายๆครับเลี้ยงง่ายครับ สู้ๆกันไปพี่น้องอ่ะ วันพระไม่มีหนเดียวครับผมเดือนหนึ่งมีสองครั้งในวันพระไม่ต้องกลัว อ่างานนี้อาจจะเหนื่อยงานหน้าอาจจะสบายเนาะ พวกเราก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน เวลาทุกข์แล้วต้องสุขด้วยกันครับอย่าไปสุขคนเดียวทีนี้ อ่า นี่ครับอาจารย์เกณฑ์พระเอกกระสังของเราก็มาสู้อยู่ที่บ้านกรวดด้วยกันเนาะ พระเอกลำใบมาศก็มา พระเอกอำเภอเมืองก็มาครับ ทีมเรามีแต่รอๆอ่า
ผมมาจากปอยเปต พี่ก็เดินวนไปวนมาอย่างนี้แหละ
อาจารย์นุมาจากท่าตูมครับผมนะฮะ
เออถ้าทางนู้นรถแมคโครมันตักน้อยตักโยนตักโยนได้
ครับเน้นมาจากเขาก็บก
นี่เขาบกครับมา
ไอ้สองล็อกนี่เขาก็ใส่
อาจารย์แบงค์เจ้าถิ่นครับตอนนี้ เดี๋ยว อาจารย์แบงค์ไปเบิ้งรถมาเลย
เขาเชื่อว่า ถามผมนี่แหละถามงานแล้ว
อ๋อถางกันแล้วเนาะเผาเผามาเผาเผา
เพิ่นว่าสิชวนไปเบิ่งคันหนึ่งผมอยู่กระบี่
โอ้โหขี่รถคันแควกระบี่ไปเครื่องบินเด้อ
ครับ
จะตัวจะไปรถยนต์ได้บ่ฮอด
เพราะว่า เมียแกก็อยู่ อยู่สุราษฎร์
อ๋ออ๋อขี่เครื่องบินไปเลยง่ายดี
จ้างแกออกไปผมมาอยู่แบบ
ขี่ขี่เครื่องบินเขาต้องต้องใช้อะไรบ้าง
ใช้แต่ ร่างกายเราแหละขึ้นไป
ใช้ตังค์
ใช้แต่เงิน
เราใช้บัตรประชาชนด้วยบ่
ใช้แล้วนะพี่เลิศไม่มีแน่นอนนะผมรู้เลย
โอ้มี
อ๋อวันนั้นผมขึ้นไปพี่สี่สิบห้านาที ยังไม่หายตื่นเต้นเลย
นะ
เออ
เราไม่ต้องใช้บัตรสปอร์ตอะไรนะ
เต้
นะ
ในประเทศ
ไม่มีหรอก
ไม่ได้
ไม่ได้ออกนอกประเทศ
นะ
สี่สิบห้านาทีพี่
นะ
ตอนนี้เพราะแต่เดินจากที่เครื่องบินลงมาที่กินข้าวน่ะชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อ
อืมนั่งเครื่องบินแป๊บเดียวจากบุรีรัมย์ครับผม
ไปลงอะไรเลยกรุงเทพนะ
ดอนเมืองดอนเมืองครับแป๊บเดียวครับนะ แล้วก็กินข้าวในเครื่องบินแถวเครื่องบินกินข้าวในอะไรนะสนามบิน อ้าวไปหานอนดิพี่น้อง
ต่อสายพาน
ฮะ
ต่อสายพานเองครับ
อ๋อ ต่อสายพานเอครับ ผู้จัดการมาคุยนิดนึงนะว่าความคืบหน้าของเราจะถึงประมาณไหนครับจะได้ เอฟ ซี ได้รู้หันมาหน่อยนึงนะ
เหมือนเดิม
หมายถึง
เบิกเงินด้วย
<laughs> เห็นหน้ากูมาเบิกแต่เงินเนาะ ให้พี่นุไปแล้วเมื่อกี้ ไปบอกพี่แสบเลย โทรหาเลย พี่มาแล้วบอกไง อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ให้กำลังใจครับ กับอาจารย์บีอ่าคงไม่ได้กลับบ้านครับนอกจากเสร็จอย่างเดียวอาจารย์บีเนาะห้ามกลับครับถ้าไม่เสร็จไม่กลับครับ สวัสดีครับ